ค่ะแม่คูณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่คูณค่ะในงวดวันที่1ธันวาคม2567นี้เนาะค่ะ แม่คูณนี่ฝันแล้วเพิ่นว่าแต่ว่ากำลังได้มาตามเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ฝันมื้อใดคุณแม่
ฝันแดงหมดมันออก
ฝันต่อวิกต่องวด
ฝันเห็น ต่อวิกจังหวัด
โอ้ต่อวิกต่องวดเลย
บัดนี้ ฝันเห็นผีแบบแตงผู้ตายอะนะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นอยู่ในเฮือน อยู่ในเฮือนเพิ่นกับลูกเพิ่นหลานเพิ่นไผ่เพิ่นลูกเพิ่นผู้ชายสองผัวเพิ่นกับลูกชายเพิ่นบัดนี้ข่อยก็ ผู้นึง ไปจักไปจังไดไปเพาะเพิ่นอยู่ในเฮือน
ค่ะ อืม
บัดนี้ ทั้งเพิ่นว่าจะมาอีหยังนางเพิ่นว่า ข่อยก็จักพอย่างไปไสข่อยมาต่ำเฮือนเจ้าเขาว่า
โอ้
ฝันเห็นแต่เฮือน
อืม
บัดนี้ คนตายก็มันก็เป็นทุนเนาะ
ค่ะ
บัดนี้คนก็สิบัดนี้มีหญิงสองคน สามคนก็ผู้ตายหั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้กับผู้ชายหั่นเด้ล่ะผู้ชายน้ำหก
ค่ะ
บัดนี้เด็กน้อยก็หนึ่งล่ะ บัดนี้ผู้หญิงก็สี่
ค่ะ คุณแม่
ฝันตองหวดจะสิแม่นงวดตัวนั้นจะสิแม่นงวดตัวกลาง
อืม
งวดตัวกลางสามเสือได้ฝัน
โอ้ คุณแม่ฝันอยู่3เทื่อ
สามเสือขึ้นมาซื้อก็ฝัน
อืม ค่ะ
ขึ้นนี่ฝันขึ้นนี่ก็ฝันเห็นอีเจ็บนี่ มันจะออกเลยที่เหือนเพิ่นนี่นะบ่ ฝันเห็นอีนี่สี่เถื่อละ
ตัวที่คุณแม่เว้าฝันให้ฟังนี่ คุณแม่ฝันตั้งแต่ต่อวีกเนาะ
เออฝันตัวเวกกัน
บาดนี้ฝันตั้งแต่ต่อวีกนี่คุณแม่สิให้เลขตัวใด
ที่ให้ คิดว่าให้หาแล้ว หาผู้ชายกับ ผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ลูกชายเพิ่น บัดนี้กับพ่อเพิ่นนี่สองสองก็พอบัดนี้ลูกชายเพิ่นสาม
ค่ะ ค่ะ
หลานเพิ่นผู้ชายผู้หนึ่ง
อืม
บัดนี้ก็ผู้ชายผู้หนึ่งผีประแตงนะคอยกับผู้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จักสิแปลจังไดบ่ผู้ชายสาม มันยิ่งสองสองก็ผู้ตาย
ค่ะ
ผู้ตายมันก็ศูนย์เนาะ
ค่ะ
ก็ตายละศูนย์
บาดนี้
มันเป็นศูนย์หา
ถ้าขอเลข3ตัวนี่ให้ตัวใดคุณแม่
จากสามโตบ่
ค่ะ เอาที่มักตีจากฝันนี่
บ่โหคือกันนะ ที่ก็ไปฟันไหนบ่ ข้อยก็ฟัน ฟันก็ข้อยก็เฮ็ดจังซี่แล้วข้อยก็เว้าว่า ข้อยเห็น ผู้ตายอยู่ในเฮือนละตายในเฮือนกับผัวเพิ่นก็อยู่นำกัน
ค่ะ
ลูกเพิ่นก็เห็นสามผู้หนึ่ง บัดนี้ก็ลูกไผ่เพิ่นผู้หนึ่ง หลานเพิ่นผู้หนึ่งผู้ชายนะ
ค่ะ
ข้อยก็จักไปจังไหนไปเพาะเพิ่น
อืม
เพิ่นก็ถามข้อยนะข้าวเดียวนี่ข้อยก็หนี
ค่ะ
ข้อยก็หนีเมื่อข้อย
บาดนี้ขอ
หนีเมื่อก็ตื่นโลด
ค่ะ ขอถาม แม่คูณเนาะบัดนี้เนาะ คุณแม่ฮู้บ่ว่าเพิ่นเสียชีวิตตอนจักปี
เสียชีวิต ได้2 ปีนี่ล่ะ2 ปีนี่
บ่ตอนที่เพิ่นเสียน่ะนะคุณแม่ ตอนที่เพิ่นเสียชีวิตลงนี่เพิ่นได้จักปีตอนนั้น
ตอนนั้นบ่
จำได้บ่ ค่ะ
จำบ่ได้แล้วเราก็ ห้อย เราก็80 กว่าแล้ว เราจะได้80นะ
แต่ว่าคุณแม่จำ
เบิ่งข่อยมาเนี่ยมันก็จะได้80กว่านะ
ค่ะแต่ว่าคุณแม่จำบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้
ว่าเพิ่นเสียชีวิตตอนจักปีเนาะ
2 ปี 3 ปีออกมานี่แหล้วเสียชีวิต
ค่ะ บาดนี้ถ้าให้ตีจากฝันนี่คุณแม่คิดว่าตัวเลขสิเป็นตัวใด
ตัวเลขบ่
ค่ะ
ตัวเลขก็05 0541ละ
05กับ41
ของเล็กหน่อยผู้หนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้ก็ผู้หญิงก็สองคน
ค่ะ
กับไผ่เพิ่นกับข่อยมันก็เป็นสีน้ำสีเนาะ
น้ำสี่
บัดนี้ก็ ผัวเพิ่นเลยผู้ชาย
อืม
สองคนผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชายจะสิตีที่ไหนสองคน ลูกเรากับเรานะ
ผู้ชายคุณแม่ตีเป็นน้ำหาหรือน้ำหก
น้ำหก
น้ำหก ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอาเนาะค่ะแต่ว่าคุณแม่ให้มากก็คือ50กับ41บาดนี้มาฝันช่วงกลางเลยบาดนี้ฝันส่วน
มาฝันช่วงกลางก็ ฝันเห็น อีนั่นมันตะอีกีบมันไปเหือนข่อยเนาะเอ้าบัดนี้บ่แม่นข่อยฝันว่าปลา มันอยู่ในสามฮะ สองสาม
ค่ะ
บัดนี้ เขาก็ชวนข่อยสี่คนนะจะไปคุ้นมัน ข่อยว่าข่อยเมียนปลาก่อนเด้อแมวสิกินปลาข่อยเขาว่า ไปเมียนปลาข่อยก็ลงมาบ่ทันหอดปลามันทำพอดีตื่น
อืมฝันเห็นปลา
เท่านั้นละ เห็นปลาคอมีใหญ่ๆถึงแขน
จักตัวบัดนี้คุณแม่
บ่ได้นับหลายโตอยู่
แต่ว่าหันเป็นปลาคอ
ปลาคอตัวหน่อยก็ปลาคอ
อืม
มันสองสามแล้วล่ะ
ค่ะ
มันเป็นศูนย์คือกันเอง เพื่อนก็หาเนาะ คนก็น้ำสี่คนก็สี่คนได้ล่ะ สิไปคุ้นมัน
บาดนี้ ปลาคุณแม่บ่ตีเอานำบ่
ปลาหั่นบ่
ค่ะ
ปลาหันมันบ่ได้ตายได้มันจะปลาเป็น
ปลาเป็น
ปลาเป็นมันจะออกบ่มันมาบังบ่ มันมาบังหาบ่หาสี่หาสี่ หาสี่หนึ่งบ่
ปลานี่เพราะว่าคุณแม่ได้เห็นชัดเจนเนาะได้จับบ่
ในครั้งไหว
ได้จับบ่
ครั้งไหว ได้เอามือไปงบเบิ่งปลาใหญ่นะ
นั่น คุณแม่ฝันเห็นปลาชัดเจนเด้
มือก็หายเฮือนก็หาเนาะ
อืม
บัดนี้ป้าหันสองสาม
ปลา อืม
สามก็สามซ้ำนี่แหละมึงไง
ค่ะ
ตัวหน่อยหันก็สามซ้ำนี้
อืม
ปลาหน่อยครั้งปลาหน่อยตอนที่ไปเมียนเขาก็เอิ้นไปคุณมันแสงเด้อเพิ่นว่ามันเด้อเด้อ ถาแน่ถาแน่ก็ว่า
ค่ะ อืม
จับเสียมก็กดตาไปพ่วงประทันหอดปลาพอดีตื่น
ค่ะ
เท่านั้นละ
แต่ว่าปลานี่ต้องมีแปดแท้ล่ะคุณแม่ สิแปดหยังล่ะบัดนี้
ปลาเนี่ยมีแปด แปดหาแล้วแปดหาสี่
85 854 4เอามาแต่ไส
สี่มันจะคนที่สี่คน
มาจากสี่คนคนมีสี่คนแม่นบ่
ไม่จะมีหญิงหมด
อืม854เนาะค่ะคุณแม่ให้มาในฝันช่วงกลางเนาะ
ฟันช่วงกลางฟันอีกจุดนี้ฟันว่า
ค่ะ บะ
เพื่อนข่อยน้ำบางไงพอดี ข่อยฟันอีกจีมันป่วยนะมันตายเลยแหละ
ค่ะ
ไปกับผัวมันไปเหือนข่อยบัดนี้ข่อยก็ปูเสือเนาะปูเสือนี่หนอกันสองผืนพอดีแม่บ้างก็มานอนเสือตัวนี้บัดนี้ร้านเพิ่นก็ คนหน่อยก็มาดื่มอยู่ในเสือข่อย ขอเบิ่งได้ร้านจะที่ขี่เสือข่อยแล้วที่เงียวเสือเขาว่า
ค่ะ
เห็นแต่คนหน่อย
อืม
คนหน่อยสองเสือเลยเด้ เห็นแต่เล็กน้อย
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง เด็กน้อยผู้หญิง บาดนี้คนที่เพิ่นเสียชีวิตนี่
คนเพิ่นเสียชีวิตก็ผู้หญิง
ได้จักปีตอนเพิ่นเสีย
ว้ายมันก็ได้50กว่าแล้ว
50เท่าไรล่ะคุณแม่จำได้บ่
60ออกมานี่แหละ ที่มี60เลยกี่ มีละ60 กว่า
เอาแบบ เอาให้มั่นใจได้คุณแม่ เอาให้มั่นใจได้ว่าเพิ่นเสียชีวิตตอนจักปี
ปีนี้นี่แหละ ข่อยฝันเห็นเราตายแหละคันข่อยฝันแม่นแล้วตายปีนี้นี่
แต่ว่า เพิ่นเสียปีนี้แม่นบ่
เออเสียปีนี้แหละของลูกเพิ่นโทรมาเพิ่นว่า แม่ป้าเพิ่นเว้าข่อยอีแม่ข่อยโซ่จ้อยจ้อยเพิ่นว่า บัดนี้ข่อยบ่เคยฝันเห็นได้จักเทื่อ
อืม
มาฝันเห็นคืนวานน่ะ
ค่ะ ล่าสุดเลยเนาะ
เออล่าสุดเลย
คุณแม่คิดว่าเพิ่นจักปีเพิ่นเสีย อายุเพิ่น
อายุเพิ่นจะ60เนาะ61 62
ประมาณนี้เนาะ61 6
61 62น่ะ
3 3 3ตัว60 61 62นี่คุณแม่คิดว่าตัวใด
ตีบ่
บ่อายุเพิ่นมั่นใจตัวใด
อายุเพิ่นบ่
60 61 62
เพิ่นเกิดเป็นลังกา บ่แม่น65บ่
ห่วยคือสิร้ายไปเรื่อย
เพิ่นเกิดเป็นลังกานะ เป็นน้องเขาก็บ่เฮิงดอกน้องเขา5 ปี
ตอนนี้คุณแม่อายุจักปี
73
73 73
เพิ่นเป็นน้องเขา5 ปีเท่านั้นละ
เป็นน้องคุณแม่5 ปี แต่ว่าเพิ่นมาเสีย
เออเพิ่นมาเสียปีนี้นะข่อยฝันนี่แล้วเสียแท้ละข่อยฝันเห็นนะ
อืม ค่ะ
เป็นศูนย์คือกันอีกเนาะ คนตายแล้วก็เป็นศูนย์นะ
ประมาณจักปีเนาะคุณแม่ เพิ่นเสียนี่ ประมาณจักปีคุณแม่ว่า
เพิ่นเสียปีนี้แหละข่อยฝันเห็นเนี่ย
ปีนี้ สิได้จักปีเนาะ68ได้บ่
68บ่หรือ65บ่หรือ66
เพราะว่าคุณแม่ว่าคุณแม่ได้73 ปี เพิ่นเป็นน้องคุณแม่อยู่5 ปี
เพิ่นเป็นน้องข่อย5
แม่นบ่
ปี
ถ้าบ่ซั่นเพิ่นก็ต้องเสียชีวิตตอนอายุ68 ปี
มันเกิดเป็นลังกา
ตัวเลขบ่แน่ชัดเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าว่าซั่นก็บ่ต้องเอาเนาะคุณแม่
เออแม่น
เพราะว่า
บ่ต้องเอาดอก
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเสียชีวิตตอนอายุจักปีเนาะค่ะก็ตัดในจุดนี้ออกเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากไปไล่ก็สามารถไล่เบิ่งได้เนาะค่ะ เพราะคุณแม่บอกว่า เพิ่นเกิดปีลังกาเนาะค่ะ
เกิดเป็นลังกาทำน้องสายเขา
ค่ะ แล้วก็เสียชีวิตปีนี้แม่นบอกคุณแม่
เสียชีวิตปีนี้
ค่ะ อ้าวบาดนี้ในความฝันสุดท้ายนี่
คันสุดท้ายบ่
คุณแม่คิดว่าสิเป็นตัวเลขตัวใด
คันสุดท้ายบ่
ค่ะ
คันว่า เพิ่นไปหาข่อยบ่ เพิ่นไปหาข่อยมันก็เป็นศูนย์นะ
ค่ะ
หาเป็นศูนย์หาบัดนี้ผู้หญิงก็3 คนเนาะผู้หญิงน้ำ4ผู้ชายน้ำไม่น้ำ6บ่ ผัวเพิ่นฮะ
น้ำหาน้ำหกแล้วแต่เฮาสิจับเอาคุณแม่
เราจะให้จับมันเนาะ
ค่ะ
หรือเพิ่นจะเอามาบังก็บ่จักผัวเพิ่น
ก็บ่ฮู้เนาะคุณแม่เนาะ
ก็บ่ฮู้แล้วเนี่ย
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขคุณแม่สิให้ตัวใดในฝันนี่
ฝันเห็นบ่
ค่ะ
ตัวเลขก็สิให้หา 054นี่แหละ
50 54
50 541นี่แหละเห็นเด็กหน่อยผู้หนึ่งเลย
อ๋อเด็กหน่อยผู้หนึ่งคุณแม่สิให้
เด็กหน่อยมันแลนน้ำเสือก่อนนะ ขอยปูเสือ
50กับ
50
541เลข3 ตัว
541
ค่ะ
50ก็541
ค่ะเป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
เห็นแต่เด็กหน่อยยังวะท้องเถือฟังเห็นแต่เด็กหน่อยทั้งสอง
ค่ะ แต่ว่าคิดว่ามีหนึ่งแท้
นี่ยังแท้ก็มีหาแท้นะ
ค่ะ ค่ะ
จักเป็นหายัง
หนึ่งนี่สิมาตัวใดสิมาทางใดกับบ่ฮู้เนาะ
จักโม
สิมาตัวแรกตัวสองตัวสามกับบ่ฮู้ค่ะ
มันก็ฟันเลยอยู่ขึ้นนี่ก็ฟันเห็นอีเจ็บนี่เห็นอายหนัง
ค่ะ ฝันมาจังได
บัดนี้เลขที่เหือนเพิ่นจักสะนั้น ว่าเพิ่นมาเหือนนะ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันอีก
ฝันให้อีเจ็บยังวะ ฝันสี่เถื่อแล้ว <laughs> บ่ฮู้
อายุเพิ่นจักปี
มันบ่ฮู้เลยอยู่เพิ่นจักสะนั้น
ค่ะ อ่ะ
เพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นมายาม
คุณแม่นี่ฝันอยู่3เทื่อ4เทื่อเนาะค่ะ
สี่เถื่อก็ขึ้นนี่
แต่ว่าเทื่อที่4นี่
ตักสิว่าจังไดบ่
บ่ฮู้อายุเพิ่นเพิ่นว่าและกะ บ่ฮู้บ้านเลขที่เพิ่นเนาะ
บ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่ตัวนี้นี่จะจักอยู่ตัวห้องเดียวกัน
บ้านเลขที่หลังนี้บ่คะ
บ้านเลขที่ นั่นแหละบ้านเลขที่
เดี๋ยวแอดไปเบิ่งให้เนาะค่ะ
บ้านเลขที่
ไปถามบ้านเลขที่มาแล้วเนาะคุณแม่เนาะบ้านเลขที่เพิ่น106บ้านเลขที่ อันเดียวกันเนาะกับบ้านเลขที่ของคุณแม่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นปลูกเรือนสองหลังแต่ว่าอยู่ในเขตบริเวณบ้านเนาะค่ะ
แม่ จ้ะ
ก็คือปลูกบ้านสองหลังแต่ว่าใส่บ้านเลขที่อันเดียวกันเนาะค่ะค่ะ ฝันทั้งเบิด4ฝันเนาะคุณแม่เนาะ4 เทื่อค่ะ
สี่เสือ สี่เสือสี่เสือก็คือนี่
ก็ให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังแล้วก็วิเคราะห์พิจารณาตีเอาเนาะค่ะแต่ว่า
ตีเอาเขาจะว่า
ตัวเลข
เลขที่เฮือนผู้หนึ่งเนาะเขาก็ฝันเห็นแต่เล็กหน่อยผู้หนึ่งผู้หนึ่งสองคนล่ะ
ค่ะแต่ว่า
หรือมันสิมี1
ตัวเลข
1 2 1 3บ่
ค่ะตัวเลขคุณแม่เพิ่นก็ให้มาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ตีเอาละเด้อ บ่มีหมดเท่านั้นล่ะ
มีซ้ำนี่เนาะค่ะขอบคุณแม่คูณหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่คูณค่ะในงวดวันที่1ธันวาคม2567นี่ค่ะแม่คูณนี่ฝันทั้งเบิดอยู่4เทื่อเนาะค่ะในความฝันเพิ่นแนวทางเพิ่นให้มานี่ตัวเลขก็สิหลายตัวแน่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า
มีจำหันล่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เลือกเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะเลข2ตัวเนาะค่ะเพิ่นให้มา05เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่า41ก็เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ541เลข3ตัวก็เป็นเลขตีจากฝันส่วน854เลข3ตัวก็เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ68 68ปีนี่เป็นอายุคนรู้จักที่เสียชีวิตเนาะค่ะตัวนี้อยู่ในฝันที่3เนาะค่ะอายุคนรู้จักที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ106นี่เป็นบ้านเลขที่คนรู้จัก แล้วก็บ้านเลขที่ของตัวเองเนาะค่ะหรือว่าบ้านเลขที่ของแม่คูณเองเนาะค่ะเพราะว่าแม่คูณนี่ใส่บ้านเลขที่เดียวกันแต่ว่าเฮือนปุกเฮือนสองหลังเนาะค่ะ เพิ่นฝันเกี่ยวกับ ญาติพี่น้องแล้วก็เฮือนของพี่น้องเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้บ้านเลขที่มาเนาะค่ะ เป็นคลิปที่ 4 เนาะค่ะ 50 นี่ก็เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ เพิ่นให้แนวทางมาค่ะ เป็นแนวทางของแม่คูณในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุผู้สุคน แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ กันไว้ ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ